Healthimore x Godmother Grand Opening แบรนด์ Nutressa Natise เจาะตลาดชะลอวัยและความงามพร้อมเสริมทัพ partner ธุรกิจและกูรูด้านสุขภาพเต็มพิกัด ตั้งเป้าขึ้นแท่นผู้นำแบรนด์สินค้าเพื่อสุขภาพ เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัท Healthimore จำกัด โดยคุณนพกิจ นิธิเลิศวิจิตรพร้อมด้วยบริษัท Godmother จำกัด โดยคุณนัตตี้ จิณณพัตและโคชเชษสุรเชษฐ์วงลอ จัดงาน grand opening แบรนด์ Nutressa สารสกัด Extract พรีเมียมสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัย และ NatiseKissLip โดยมี Health and Education Consultant ดรมินจุน และเพื่อนพ้องดาราเซเลบอาทิน็อตวรฤทธิ์เฉียงเฉียงยูทูบเบอร์ชื่อดัง เจ้าของเพจเฉียงไปอยู่ไหนมา แอลกมลวันศรีวิไลร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นค่ะ
ก็วันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวแบรนด์สินค้าของนัตตี้นะคะ ชื่อว่า Nutressa แล้วก็ Natise นะคะ ซึ่ง Nutressa เนี่ยเป็นแบรนด์เกี่ยวกับ longevity การชะลอวัยนะคะทำให้เราดูไม่แก่จากเซลล์ไมโทคอนเดรียข้างในของเราเลยนะคะ ส่วน Natise เนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามของผู้หญิงอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งนัทเนี่ยก็ได้พี่นกนะคะ ซึ่งเป็นเอ่อเอ่อเรียกว่า Angel Investor ให้กับเรานะคะ
Angel Investor
ซึ่งพี่นกเนี่ยก็เป็นคนที่เอ่อสำเร็จสำเร็จในธุรกิจมามาแบบเรียกว่ามากเลยทีเดียวนะคะคือคอนเซ็ปต์ของพี่นกก็คือบ่อยเงินร้อยจากสู่จากจากบ่อยเงินร้อยสู่
ครับ
ซี อี โอ พันล้านนะคะ ก็เลยมาร่วม invest กับนัทนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นัทดีใจมากๆนะคะ ค่ะพี่นก
ครับ ครับเรียกว่าเป็นพันธกิจที่ทำร่วมกันระหว่างบริษัทที่ผมดูแลอยู่กับบริษัทของนัตตี้กับคุณเชษฐ์
ค่ะ
โดย Purpose หรือจุดมุ่งหมายเนี่ยมันไม่ใช่แค่สินค้าที่เราเห็นในวันนี้ แต่ว่าความความหมายของเราเนี่ยมันทำเรื่องเกี่ยวกับ Human Longevity มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนมีพลังงานชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี รวมถึงการมีชีวิตแบบมีความหมายด้วย ซึ่งการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แบบนี้เนี่ยเรามองภาพว่าเราจะต้องสร้างประวัติศาสตร์ สร้างตำนานระดับใหม่ เพื่อส่งมอบคำว่า Human Longevity ให้เป็นรูปธรรมให้กับผู้คนในประเทศไทยแล้วก็เอเชียด้วย เราจึงต้อง X กันเพื่อเสริมพลัง ในส่วนของผมรับผิดชอบเรื่องหลังบ้านกับ Financing แต่ว่าคุณนัทกับคุณเช่เนี่ยดูแลเรื่องของ Marketing แล้วก็เรื่องการขายแบบเต็มกำลัง
ค่ะ
ตามจุดแข็งที่แต่ละคนมีอยู่
ค่ะ
ครับผม
นี่คือภารกิจที่เรียกว่าภารกิจระดับเอเชียไปสู่ระดับโลกเลย
ครับผม
นี่เป็นวัน Kick Off ครั้งแรก
ค่ะ
และพลังงานมันก็จะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างความสำเร็จและชัยชนะให้กับมวลมนุษยชาติร่วมกันนะครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าคุณนพเอ่อจากแบรนด์ไหนก็พันล้าน
ครับผม
ครับใช่ครับ
ใช่
สาธุครับพันล้านแล้วก็พันล้านดอล
ครับ
หมื่นล้านเลยค่ะ
ดอลลาร์ครับดอลลาร์ดอลลาร์นะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ครับ
นั่นคือเพราะว่า
อันนี้มีทริคมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างคะ
คือ
มองธุรกิจยังไงเอ่ย
มันมันมาจากหัวใจ หัวใจก็คือเราคิดถึงการส่งมอบคุณค่าที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน อย่างของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเรื่องไหนครับ เรื่องความหวังของการมีชีวิตที่ดี บุคลิกภาพที่ดี สุขภาพที่ดี แล้วก็การที่เขาสามารถใช้พลังแห่งความรักและสุขภาพในการใช้ชีวิตของเขาร่วมกับคนที่เขารักในครอบครัวและในสังคมนี้ เมื่อเราคิดถึงการให้สิ่งดีๆกับลูกค้าเนี่ยสุดท้ายเราก็ได้รับการสนับสนุนที่ยั่งยืนนะนี่คือเคล็ดลับที่มาจากสมองและหัวใจผสมกันนะครับ
ครับผมส่วนของผมก็ครับก็ส่วนของผมเนี่ยก็ได้รับโอกาสจากทั้งผมและภรรยาก็ได้รับโอกาสที่ยอดเยี่ยมจากทางพี่นพที่ให้โอกาสนะครับ แล้วก็ฝั่งของผมเนี่ยก็เราสามารถที่จะเข้ามาเป็น partner ที่สร้างคุณค่าให้กับทางพี่นพแล้วก็ทุกๆคนที่ร่วมลงทุนได้เพราะว่าผมเองเนี่ยมีพันธกิจในเรื่องของการมีชีวิตที่ยืนยาว เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยผมก็เขียนหนังสือเรื่องของ Future of Human Longevity อยู่อย่างไรให้ถึง หนึ่งร้อย ปีที่จะมีชีวิตยั่งยืนและก้าวกระโดดนะครับ ผมเองเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะมีชีวิตนับร้อยปีนะครับ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยเราคำนวณมาจากเรื่องของ mindset แล้วก็ครบถ้วนทุกอย่างที่จะทำให้การมีชีวิตที่ยืนยาวเนี่ยมันครบถ้วนไม่ใช่เรื่องของการคาดเดา แล้วไม่ใช่แค่เรื่องของตัวผลิตภัณฑ์แต่เป็นเรื่องของ education เรื่องของความรู้ด้วยที่ไม่ใช่แค่ว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์แต่ว่าเทคโนโลยีที่กำลังจะเข้ามาจะทำให้ผู้บริโภคสามารถที่จะรู้ด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณทานเข้าไปเนี่ยมันทานเข้าไปแล้วมันมันได้ผลจริงหรือเปล่า มันมีผลยังไงต้องตรวจวัดได้ ไม่ใช่การคาดเดาอีกต่อไปครับเร็วๆนี้เราจะมีนวัตกรรม และก็มีเครื่องมือที่จะทำให้ผู้บริโภคทั่วโลกได้เข้าถึงการมีมาตรวัดที่จับต้องได้ระดับผู้บริโภคครับผม
ค่ะคุณหมอ
partner ทางคุณหมอเหรอคะ ตรงนี้เข้ามามีบทบาทอะไรยังไงกับแบรนด์บ้าง
ก็สำหรับตัวผมเองนะครับในฐานะที่เราเรามีความรู้ทางการแพทย์นะครับ ต้องยอมรับว่าสุขผลิตภัณฑ์สุขภาพทุกอย่างนะครับ ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย
อือฮึ
ไม่ว่าจะปลอดภัยต่อตัวเราเอง หรือว่าปลอดภัยต่อผู้ที่กินเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผมเองก็จะมุ่งเน้นในแง่ของการดูแลคุณคุณภาพมาตรฐานทางการแพทย์ แล้วก็ความปลอดภัยของตัวสินค้า แล้วก็ก็ต้องมาดูมอนิเตอร์ต่างๆ ว่าหลังลูกค้ารับประทานเข้าไปเป็นช่วงเวลา สาม เดือน หก เดือน สิบ หนึ่ง ปีนะครับ มีปัญหาใดๆตามมาหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่เราเราเรา
ใช่
concern กับกับกับผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ
อือฮึ
เราก็เลยผมเลยต้องเข้ามาดูว่าเราจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์ของเราปลอดภัยแล้วก็ มีอ่าช่วยให้คนมีอายุที่ยืนยาวได้จริงๆนะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย relationship ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับดรมินจุนในฐานะ Health and Education Consultant เนี่ยก็คือนอกจากจะให้เรื่องของความรู้แล้วเนี่ยยังช่วยเช็คในเรื่องของ food safety ด้วยใช่ไหมครับ ว่าแต่ละที่ที่ผลิตเนี่ยไม่ใช่แค่บอกว่า มีสารสกัดเหล่านี้เหล่านี้อยู่ในซอง แต่ว่าเช็คด้วยว่ามันมีจริงโดย lab independent ของเรา
โอเค
ในส่วนของผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเป็นตัวของ Nutressa Astaxanthin นะคะ ซึ่ง Astaxanthin เนี่ยก็คือจะช่วยเรื่องของการชะลอวัยนะคะ แต่ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ Asta อย่างเดียว ซึ่งเรามีตัว โค คิว เท็น Resveratrol นะคะ เรามีวิตซี เรามีโหหลายตัวมากตามคุยรวมทั้งหมด ยี่สิบ ตัวรวมกัน ซึ่งถ้าคุณจะต้องกินอาหารเสริมเนี่ย คุณจะต้องไปซื้อประมาณ หกถึงเจ็ด ตัว ใช้เงินประมาณหกถึง หกพัน ถึง หมื่น แต่ถ้าคุณกินของเราเนี่ยมาอยู่ในหนึ่งซองเลย ซึ่งเราเรียนเรื่องของโภชนาการมาเรารู้ว่ามันเวลามันไปอยู่ด้วยกัน max dose เนี่ยมันส่งเสริมกันยังไงได้ดีบ้าง แล้วก็รสชาติอร่อยมาก อร่อยไหมคะทุกคน อร่อยเนาะเออ
อร่อยอร่อย
อืม
นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วส่วนตัว Natise เนี่ยก็คือออกมาเรื่องของลิปสติกแล้วก็ blush on นะคะ ตอนนี้ค่อยๆ launch แล้วก็จริงๆมีโปรเจกต์อีกเยอะมาก แต่ขอยังไม่พูดตอนนี้ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่หลายๆคนเห็นแล้วจะต้องช็อกมากๆค่ะ
ขอพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ Nutressa นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือตอนนี้ตัวแรกที่ออกมาคือ Nutressa Astaxanthin ซึ่งทานแล้วผิวดี ผิวลื่น ทานแล้วแบบ
สด
กอดกอดคนข้างๆได้ไม่นานครับ ก็คือแค่นั้นเองเพราะผิวเขาดีมากอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวที่สองที่จะมาก็คือตัวเรื่องของสมองนะครับ แล้วก็ energy นะครับ ถ้าเราอยากได้พลังงานหลายๆคนเนี่ยเลยหลักสี่มาแล้วใช่ไหมฮะอยู่
ยังไม่ถึง
อะไรเงี้ย ผมเองแล้วกันผมผมเอง
อ่ะคือ คุณคุณห้าสิบเขายังอันนี้น่าจะเจนซีเออ
ผมเองผมเอง อา Gen Z ขอโทษผมเองผมเองผมเองผมพูดถึงตัวเอง
โอเคค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีตัว energy boost เนี่ยมันจะช่วยซ่อมเซลล์ที่ตัวที่สองที่ออกมา ตัวที่สามก็คือตัวเรื่องของหัวใจทำให้หัวใจเนี่ยหลอดเลือดของเราดีนะครับใครที่บอกสูบบุหรี่มีชีวิตที่บอกว่าไม่ค่อยดูแลตัวเองนะครับ
แล้วก็ จะมีตัว ดี เอ็น เอ test จะออกมาเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า
ดีเอ็น เอ test แล้วก็ Gut and Immune มีออกมาครบเซต
ค่ะ
อ่าทั้งหมดเลยครับผมอ่ะ
อ่าแล้วก็
ครับ
ค่ะเรื่องของพี่น็อต
เอาต่อ
อ่ะพี่น็อตอวยพรอวยพรเพื่อนอวยพร
ไม่เป็นไร ก็มาให้กำลังใจเพื่อนนะครับ เห็นความตั้งใจของทั้งสองคนนะครับ รวมถึงเป็นตัวทดลองให้เขาด้วย เป็นคนแรกๆที่ได้ทดลองสินค้า
เป็นตัวทดลอง
ให้ทดลองว่าที่เขาพูดเนี่ยมันโม้หรือเปล่า มันได้ผลจริงหรือเปล่า
อ่า
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนทดลองอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะวัดผลกันว่าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันส่งผลกับตัวผมอย่างไรนะครับตอนนี้ก็หลักๆคือมาให้กำลังใจทุกๆคนในความตั้งใจของเขาทั้งหมดทุกคนที่ตั้งใจจะส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกๆคนได้ทานครับผม
อือฮึ อืม
ครับส่วนผมเองขอพูดในฐานะเป็นเพื่อนมหาลัยคุณน็อตว่าแบบผมก่อนที่จะติดต่อคุณน็อตไปผมบอกภรรยาว่าอะไรก็ตามที่เราจะร้องขอเพื่อนคนนี้ให้ทำอ่ะเพราะว่าผมเป็นติ่งทั้งอาทั้งพ่อเขาว่าอย่าทำให้เขาไม่สบายใจนะครับแล้วก็ทางเพื่อนก็บอกว่าโอเคเราสบายใจที่จะใช้เราสบายใจที่จะให้แน่ใจว่าของมันดีจริงเพราะฉะนั้นตรวจเลือดเราด้วยเดี๋ยวมีคุณหมอนะเดี๋ยวเราจะให้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทั้งครอบครัวเราใช้แล้วก็ดูมาดูผลลัพธ์กันจริงๆว่าของมันดีจริงหรือไม่จริง
พี่น็อตจะดูเด็กลงสิบปีอื
อืม
เฮ้ยจริง
ม
แต่ยังไงก็ตาม
เปล่า
จริง
ก็อาจจะไม่หล่อเท่าผม
อ่ะต้องมาดูต้องรอดูต้องรอดูแต่ใช้
อ่า
ไม่แต่
เวลานะต้องใช้อย่างต่อเนื่อง
ไม่เท่าผมแต่หล่อกว่า
ถูก
โอ้โหพี่นพพี่คม
ครับ
พี่นพสุดยอด
โอเค
อ่าโอเคค่ะตามนี้เลยัค่ะ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ